เขาเจ้าหุ่มงัวหุ่มควายพี่น้องควายแม่ลูก อยู่ตลาดนัดโคกระบือทางบ้านนาเหมืองหน่อยอำเภอวังโคนจังหวัดสกลนครพี่น้อง เสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อมีควาย หลายตัวอยู่มื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่ง นี่พี่น้อง
ผู้เล่นผมยาวแหม ว่าสิพาเขาลาดเสืออยู่
เป็นแม่ลูก
แต่ลูกมันมีพอดูได้
นายฮ้อยเพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ นายฮ้อยเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่ แม่ลูก
35ไปปันกันเอาพ่อ
แม่ลูกจักได้จักบาทละแม่ลูก
35,000จ้า
โอ้นี่เนาะ แม่ลูก ลูกตัวแม่อย่างดีพี่น้องแม่สมอีกแล้วไป
เจ้าของเอาขี้หินมาลงเลยเด้อนี่
โอ้ แม่ก็ท้องแล้วเนาะ 35,000เป็นแม่ลูกพี่น้อง ความสูงร้อยเท่าไหร่130บ่เนาะ เพิ่นว่า130กว่าอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคา
ซ้ำลูกว่าเหรอ
35พี่น้อง
ว่าเหรอจ้ะ
35ราคา ต่อรองเลย แต่ว่าตัวนี้25บ่หัวอันค่อยเถอะ ตัวนี้25พี่น้อง ค่อยเนื้อ 35,000แม่กับลูก
โอ้ยมันขายบ่ได้ดอกพ่อตัวละ14,000มันไปหาซื้อบ่ได้
ราคา35,000ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของห้อยเป็ดเด้เนาะ
จ้า
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดเนาะ
097
097
315
315
0113
0113เนาะ
ช่วงนี้ทัวร์พาควายทัวร์ระยะ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามเอาพี่น้อง
อ้วนย้อนมันได้กิน
เนาะ
ตลาดนี่ล่ะควายนี่
หัว
เว้ยเขาสิไปเฮ็ดลูกชิ้นแล้ว
เขาจับเป็นลูกชิ้นบ่แม่นบ่
สามตัวนี้บ่
สามตัวนี่หมื่นเดียวนึง
ฮัลโหล
10,000บ่ซั่นเคียงเนี่ยซื้อเอา10,000สามตัวนี่มันจอย
3 6 18
เออ
3 6 18
ตัวละ3,000โอ้6,000
ขายแต่ลูกมัน10,000
อันนี้ลูกมัน10,000นี่ลูกมันเด้มันแม่มันได้มีแต่ลูกมันนี่หมื่น ตัวพุ่นก็แม่นบ่เพิ่นเอาเบิดละห้าตัวนี่โอ้ยเขาเจ้าเสื้อเบิดละพี่น้องเพิ่นสิขายคืนให้อยู่ตัวเดียว10,000เอาอยู่บ่ตัวน้อยน่ะ10,000บ่เอาเพิ่นบ่เอา
เอาแบบนี้ไปมึงเอานะ
เอาไปแบบใดล่ะ
2,500ไม่ได้บ่
ตัวนี้บ่นั่น
สองตัวนะ
ได้อยู่
ตัวละ2,500
ได้มันบ่ได้ขาย ให้ 2,500 ว่าซั่น ควายพี่น้อง มันจะควายเถิกควายเนื้อ มันเป็นเวียดนามเหมาบ่ล่ะบ่
จักบาทครับ
ควายเนื้อเอามาส่งเวียดแล้ว สุดท้ายก็เวียดแล้ว อันใดราคาเพิ่นก็เอาอยู่ แต่มื้อนี้ควายก็มีอยู่ แต่ว่าเวียดก็สิจองเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เป็นควายเนื้อ ควายเนื้อ อันนี้ก็ควายเวียดพี่น้อง เขาเจ้าซื้อมาไว้นี่ เขาเจ้าเอามาส่งเวียด เวียดนามเหมาเบิดทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่ามื้อนี้งัวบ่ได้พี่น้อง งัวเวียดบ่ได้งัว ได้งัวสองสามโต งัวเริ่มเบิดแล้วพี่น้อง ควายก็บ่ได้ควายงามควายใหญ่ ได้แต่ควายจังซี่ล่ะ เพิ่นว่านางงามว่าซั่นพี่น้อง นางงาม ลูกบักหยังล่ะ ลูกพ่อ ลูกบ้านๆ นี่บ่
ลูกสมเทียมมันบ่ได้ เขาว่าสมมาอยู่ สมเทียมอยู่
โอ้ ลูกสมเทียมเพิ่นว่า นี่พี่น้อง เนาะ นางงาม แม่นางน้อยๆ นี่เด่น บ่ได้ทันใหญ่ๆ แต่ว่างาม ตัวแม่เด้พี่น้อง เท่าใดราคาเพิ่นจะได้นะ โอ้ ฮ้องไว้เนาะ ราคา 12,500 พี่น้อง ราคาฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเนาะ ฮู้ขึ้นนะ ฮู้ว่ามันเต่า จับได้บายได้ 12,500 เนาะ ของห้อยกล้องเก่าๆ เบอร์เก่าแล้วเนาะ เบอร์เฮา
เบอร์หยังอะ
เบอร์ติดต่อเบอร์ใดล่ะ 086 240 แล้วก็ 4753 เด้อพี่น้องเด้อ แม่นาง แม่นางงามพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้อง